จริงๆในมุมของ Eat Pray Love มันจะเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการวิจัยนะคะก็คือวิถีมงคลนครหาดใหญ่บนฐานทุนทางวัฒนธรรมโดยปกติเราจะรู้จักเมืองหาดใหญ่ในแง่ของเมืองธุรกิจ แต่ว่านักวิจัยทีมนี้ค่ะก็ได้เอาในมุมของทุนวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่เมืองหาดใหญ่โดยหลักๆก็ในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจเลยโดยการที่นักวิจัยเนี่ยลงไปพูดคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเป็นกลุ่มตุ๊กๆด้วยนะคะเพราะเขาจะรู้เส้นทางซอกซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นการวิจัยเชิงพื้นที่ในลักษณะเอาพื้นที่เมืองหาดใหญ่แล้วก็ไปเอาจุดไข่แดงที่เป็นย่านการค้าแล้วก็ถอดออกมาได้เป็นทุนทางวัฒนธรรมตามที่บอก Eat Pray Love จะเป็นคล้ายๆกับบทสรุปหนึ่งของโครงการวิจัยนี้ที่จัดเป็น จัดเป็นกิจกรรมเพื่อสื่อสารให้กับคนทั่วไปรับทราบว่าเมืองหาดใหญ่ไม่ได้เป็นเมืองธุรกิจที่ที่มีเชิงการค้าอย่างเดียวแต่ว่ามันซ่อนอยู่ด้วยเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของการที่การกินใช่ไหมคะก็จะมีร้านอาหารเยอะก็คือตรงกับ Eat Pray ก็เรื่องของสถาน สถานที่เช่นวัดวัดวาอารามหรือรวมถึงอาจจะเป็นมัสยิดเนาะเพราะเราอยู่ในพหุวัฒนธรรมใน Love ก็เป็นเรื่องทั่วไปที่ขอให้ คนที่มาท่องเที่ยวหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าได้สัมผัสแล้วมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นโชคดีที่ได้มาในเมืองหาดใหญ่ได้มาเที่ยวก็ออกมาเป็นเนี่ยค่ะทั้งกิจกรรมที่เป็นเรียกว่าเป็นสีสันของเมืองเนาะคะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะได้เป็นเกมเกมเนี่ยจะเป็นอาจารย์ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะของคณะวิทยาการจัดการก็ได้พัฒนาออกมาเป็นตัวนี้ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับกลุ่มกลุ่มเด็กเนาะกลุ่มเยาวชนที่ให้เขาเห็นในมุมเมืองของการพัฒนาเมืองก็จะมีรายละเอียดในตัวเกมนี้อยู่ซึ่งจะมีการพัฒนาต่อในเวอร์ชั่นต่างๆค่ะแล้วก็ในภาพรวมของโครงการก็เช่นเดียวกันค่ะ จากที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะก็มาจากกิจกรรมประกวดที่ทางทีมนักวิจัยก็ประชาสัมพันธ์ให้จากทั่วประเทศนะคะส่งมาประกวดก็ได้ออกมาเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์ที่เราเห็นนี้ก็มาจากน้องกิมน้องหยงก็คือมาจากตลาดกิมหยงที่ที่เรารู้จักกันทั่วไป คิดดูนะคะว่านักวิจัยสามารถสกัดออกมาเป็นจะเรียกว่าเป็นโลโก้เนาะอ่าเป็นจุดตั้งต้นซึ่งสามารถที่จะเอาไอเดียต่างๆเนี่ยไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่อเนื่องได้อีกเยอะแยะมากมายอันนี้จะเป็นแค่บางตัวอย่างที่นักวิจัยลองทำให้เห็นคราวนี้ชุมชนหรือว่าผู้ประกอบการ นักธุรกิจที่อยู่ในเมืองหาดใหญ่จะหยิบไปต่อไปทำอะไรให้เป็นเชิงอาชีพที่ให้มันเห็นเหล่านี้ค่ะว่ามันมีวัฒนธรรมเหล่านี้ซ่อนอยู่ หรืออาจจะไปคิดใหม่ต่อยอดหรือยังไงมันก็จะเป็นความยั่งยืนของของการดำรงชีวิตในในเมืองในเมืองหาดใหญ่ที่มี การแทรกซึมให้เราเห็นแล้วก็ย้อนกลับมาว่าสู่ Eat Pray Love ซึ่งเราก็ยังขายการ อาหารการกินที่เป็นจุดเด่นเนาะในเรื่องของ ศรัทธามุมของจิตใจ แล้วก็มุมของมิติความรักความเข้าใจ ก็หลังจากที่อาจารย์ทีมวิจัยจัดกิจกรรม Eat Pray Love ก็จะมีมุมที่เรียกว่าสังคมรับรู้ มีมีการประชาสัมพันธ์ออกไปในวงกว้าง สังคมก็จะรับรู้ มากขึ้นว่าหาดใหญ่มีดีในมุมของวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกว่าอาจารย์ทำเป็นต้นแบบทำเป็นตัวอย่างให้ คราวนี้กลุ่มชุมชน ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเองอ่ะจะเอาไปต่อยอดยังไง อันนั้นอ่ะจะเป็นมุมของ การการพัฒนาตัวเอง ศักยภาพตัวเองของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอาจารย์มอเนี่ย หลังจากทำโครงการแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังให้คำปรึกษาต่อเนื่องได้ ถ้ากลุ่มมีแนวคิดหรือว่ามีอะไรที่อยากจะทำร่วมกับอาจารย์ต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งค่ะก็สำนักวิจัยและพัฒนานะคะของมอ จะมีหน่วยคลินิกเทคโนโลยีที่สามารถที่ให้คำปรึกษาได้เบื้องต้น ถ้ากลุ่มอาชีพหรือว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอยากจะมาในมุมไหน อยากจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองจากฐานเดิมที่ตัวเองอาจจะขายอาจจะขายขนมเนาะในมุมของอีทที่เป็นอาหาร อยากจะผูกโยงกับเรื่องราวเหล่านี้ ก็สามารถเอาตรงนี้ไปเป็นสตอรี่ได้ ในลักษณะของการอาจจะเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ของเขาเอง อยู่อยู่ที่การที่เขาจะมีแนวคิด หรือว่าเพิ่มศักยภาพตัวเองได้ยังไง ในลักษณะเดียวกันถ้าให้มันยั่งยืนก็คือคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่มาได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ก็อาจจะไปคิดในมุมที่ ฐานอาชีพของตัวเอง อาจจะเป็นอาชีพประจำหรืออาชีพเสริม ในมุมอาจจะเป็นสตาร์ทอัพหรือจะเป็น ในมุมทดลองหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ลงทุน แต่อาจจะต้องคืออาจจะไม่ได้ลงทุนเป็นตัวเงินมากนัก แต่อาจจะต้องลงทุนในแง่ของการมีข้อมูล คือถ้าเหมือนอันนี้เป็นแนวคิดที่พี่ส่วนตัวนะคะว่าถ้าเยาวชนรุ่นใหม่ที่มองเห็นโอกาส โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว ถ้าสามารถไปประชาสัมพันธ์โฆษณา หรือว่าทำ TikTok หรือว่าช่อง YouTube ของตัวเองได้ หรืออาจจะบอกต่อหรือช่องทางไหนก็แล้วแต่ไปสู่กลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยว แล้วเราก็รู้เส้นทางเหล่านี้อยู่แล้วกับโครงการวิจัยนี้ เพราะว่าโครงการวิจัยนี้ค่ะจะมีตัวที่เป็นเส้นทางท่องเที่ยวให้ด้วย ตรงนั้นอ่ะน้องๆที่สนใจก็สามารถเอาไปเป็นข้อมูล ในการที่จะเรียกว่าแนะนำหรือว่าขายให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ที่เป็นลูกค้าของตัวเองเนาะในในมุมอย่างนั้น แล้วก็ในแง่ของ ร้านค้าอาหารก็เช่นเดียวกัน เราก็จะมี list อยู่แล้วว่าร้านค้าอาหารที่เด่นเป็นจุดเด่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่จากโครงการนี้ ซึ่งเราได้ยินบ่อยๆ ว่ามันก็มีร้านที่เด่นที่คนนิยมทานใช่ไหมคะก็จะมีอีกเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่า พอมันเป็นโครงการวิจัยอะค่ะมันจะมีการเก็บข้อมูล มันจะมีการบันทึก มันจะมีการที่เราเอามาดูซ้ำแล้วเราไปรีวิว เราไปติดตามเส้นทางตามที่อาจารย์ได้สรุปเป็นเป็นผลจากการวิจัยได้ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยู่ที่ คนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่สามารถเห็นศักยภาพของตัวเอง มันเป็นลักษณะของการนำผลงานวิจัยตรงนี้ไปใช้ประโยชน์